ສະບายดี มื้อนี้มีของมาส่งอีกแล้ว เอ๊ะ มันคือหยัง สั่งไปหลายจนจื่อบ่ได้ บ้านเนี้ยสั่งของทีไม่มีเก็บปลายทาง โอนตลอด แต่ก็มักมีเบอร์โทรแปลกๆ โทรเข้ามาบอกว่าพัสดุตกค้าง นั่นเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังโด่งดังหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งกันเลยว่ามันคือหยัง มาลุ้นนำกันทุกคน มันคือ
This is แลงแกง
ใช่แล้ว มันคือหมากลำไยอบแห้งที่ข้อยอยากกิน คือโอเพ่นออกมาแล้วมัน smell good บอกตรงตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยกินลำไยอบแห้งเลย เปลือกของมันนี่คือกรอบมากนะคะ ส่วนข้างในก็จะเป็นแบบไม่ได้แห้งมากอะ นี่จ้า สั่งมาสองกล่อง สั่งเป็นเกรด 3A แล้วก็เกรด 2A เอามาแทกเบิ่งมันก็ต่างกันหน่อยเดียว ต่างกันแค่ลูกเล็กกับลูกใหญ่ แต่ก็ไม่ต่างกันมาก ให้เบิ่งความกรอบของเปลือกและเนื้อของลำไยอบแห้ง ถ้าอบแห้งออกมาแล้วโลนึงก็คือได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยจะแกะไปให้แฟนกิน เห็นนั่งทำงานแพ็คของอยู่เครียดเครียด ถ้าได้กินของหวานเข้าไปก็คงจะมีแฮงขึ้นตื่ม และลำไยอบแห้งเนี่ยมีสรรพคุณเพียบ ช่วยบำรุงโรคหัวใจ ป้องกันโรคมะเร็ง บำรุงกระดูก บำรุงสายตา แล้วก็ยังทำได้หลายเมนูด้วย เช่นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย เค้กลำไย คุกกี้ลำไย แล้วก็น้ำลำไย อันเนี้ยเคยกิน ไหนใครเอาลำไยอบแห้งไปทำเมนูอะไรบ้างแนะนำหน่อย ส่วนมื้อนี้แว่นจะเอาไปทำเมนูง่ายๆ ก่อนละกัน นั่นก็คือน้ำลำไย ซึ่งเมนูนี้อะคิดว่าเฮ็ดง่ายสุดแล้ว โห ได้เยอะนะเนี่ย มาเริ่มทำกันเลยจ้าทุกคน ก็ต้มน้ำให้ฮ้อนก่อน หรือบ่ต้องฮ้อนก็ได้ เอาลำไยลงไปโลด แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง
มื้อนี้แว่นต้มน้ำไปที่ 150 ลิตร มิลลิลิตรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ 150 อะ แล้วก็ใส่ลำไยไปอย่างเยอะ ใส่น้ำตาลความหวานตามชอบได้เลย นี่ก็ต้มจนแบบเนื้อลำไยมันจืดๆ จางๆ แล้วนะ แล้วค่อยเอาน้ำตาลใส่ ก็มาซิมเบิ่ง คิดว่าโอเคแล้วแหละ ก็ให้แฟนมายกลงให้ เรายกเองไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันร้อน ถ้าอยู่คนเดียวอะยกได้
เนื้อลำไยถ้าต้มกินเองจะใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีสูตร ไม่เอาเม็ดออกด้วยแฮะ ขี้คร้าน คือแบบหอมหวานมากอะทุกคน หอมจนทนไม่ไหวใช่ไหมคุณ